สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม P L U G G และพบกับผมปลั๊กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Enshrouded ต้องมีเด็ดไหม
Enshrouded.
อ๋อโอเค Enshrouded นะครับเป็นเกมที่ผมนั้นตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานมากเลยเว้ย ตั้งแต่มันเปิดตัวตั้งแต่มันโฆษณา คือจุดเด่นของเกมนี้เลยเนี่ย มันคือเกมผจญภัย Open World สร้างบ้านตีมอน ล่าบอสกับเพื่อนทั้งหมด สิบหก คน เย็ดแค่โคตรเยอะ คือเรานะครับกับเพื่อนเนี่ยอีก สิบห้า คนเนี่ยสามารถเล่นในเกมนี้ได้คือแบบจะหาเพื่อนเยอะอย่างนั้นจากไหนแล้วคือผมเคยเล่นตอน demo ไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงเป็นคลิปนะครับผมเล่นเป็นตอนไลฟ์แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าไลฟ์ไหนนะครับเพราะว่าเล่นไปมั่วซั่วหมดอะแต่ตอนนี้เว้ยตอนนี้เกมเต็มมันออกมาแล้วนะครับมันออกมาสักพักแล้วล่ะประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าแล้วนะแต่ว่ามันออกชนกับ Palworld พอดีตอนนั้นผมกำลังติด Palworld มัวแต่จับมอนอยู่ แต่วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับได้มีโอกาสได้มาลองเล่นสักทีกับ Enshrouded วันนี้จะมาเล่นคนเดียวก่อนนะครับยังไม่มีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ย มันไปไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่ต้องห่วงผมว่าเกมนี้น่าจะมีคอนเทนต์เยอะพอสมควร เราไปดูกันว่าเกมเต็มเนี่ยจะต่างจาก demo หรือเปล่า ก่อนจะไปดูผมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าคุณส่วนใหญ่ทุกคนเลยเนี่ย เนี่ย ตรงไหน ตรงตรงนี้หรือตรงนั้นสักที่เกือบ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่กด subscribe เลย กดเถอะครับ มัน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 ฟรีก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ไปเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับผม ไป ว้าวมาแล้วนะครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะยังไม่เสพแล้วกันนะ ผมจะมาให้ดู gameplay หลักๆเลยนะครับ ก็ดูเหมือนเราจะอยู่ใน โลงศพเหรอ โอ้แล้วนี่คือหน้าตาของผม อือหือมาแล้วครับ บอกเลยว่าภาพเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยนะครับ เพราะว่าเขาใช้มันจะเป็น Unreal Engine นะครับ Unreal ไฟว์ นะเรียกว่าเสาแงงแสงเงาอะไรเงากูไปไหนนี่ แต่นี่ผมไม่ได้ปรับสุดนะ เพราะว่าเออปรับที่มัน recommend ให้นะฮะ ก็อู้นี่เราต้องไปข้างหน้าชิมิ เอาละครับ Cinder Vault โอ้แล้วนั่นคืออะไร กดตัว E เพื่อ commune with the flame ทำการสาธนนสนทนากับเปลวไฟ แกดับมาเป็นเวลานานแล้ว ตอนนี้ผมตื่นแล้วครับผม โอเค ช่างช่างหัวเนื้อเรื่องนะครับ เราไม่ได้มาดูเนื้อเรื่องผมจะ โอ้โห ไม่ Jesus ตาทับบอดแสงเนี่ยมันแบบสว่างโล่งโจ้งจริงๆเชียวแล้วตอนนี้ขวาบนเรามีเขียนว่า claim a spot for your base นะครับ reach the plains เราต้องไปสร้างฐานเหรอ ให้ไปที่ทุ่งหญ้าทุ่งโล่งนะครับ โอ้ my god ท่านผู้ชมดูกราฟิกนี้สิ แสงเงาต่างๆ อย่าง อย่าง real อะแล้วตรงนี้มีอะไรสักอย่างนะครับให้เราดู เออเราต่อยได้ด้วยเว้ยภารกิจของเราต้องไปข้างล่างนั่นเหรอ จุดสีแดงๆตรงนั้น เราจะไปยังไงนี่อะไรอ่ะ มี journal กด read ได้ด้วย โอ้ my god เนื้อเรื่องสคริปต์คือผมมาเล่นคนเดียวนี่ยังไม่เอาอะไรวะแบบมาเดินเล่นก่อนวะลองมาเล่นกับเพื่อนแล้วผมจะมาอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังนะครับ เราจะไปข้างล่างได้ยังไงต้องวิ่งเข้าถ้ำโอเคผมพอจำได้ละพอเล่นใน demo อยู่ ตรงนี้มีของว่ะ โอ้ครบเพลิงครับทอดชื่อทอดชื่อกดตัว E ค้างเพื่อโยนได้นะ แล้วเราสามารถทำอะไรได้ โอ้วิญญาณจุดไฟให้เราเอ้ยเราลงไปข้างล่างได้นะ กับเดินตามทางไปผมว่าเดินตามทางไปก่อนดีกว่า อ๋อนี่ทางตันว่ะครับเอ้ยแต่มีระเบิดเฮ้ยผมจำได้แล้วเราต้องเบิดระเบิดถ้ำทำไง กดคลิกซ้าย เอ้ย โอ้กดคือระเบิดเลยว่ะ ไม่รู้ว่ามี damage ตัวเองหรือเปล่านะครับ เปิดกล่องได้ อุ้ยเท่จังเลยขวาน hatchet เยี่ยมครับ แล้วตรงนี้มีให้อ่านอีกแล้ว ไม่อ่าน เราไปต่อดีกว่า เราได้ของมานิดหน่อย แล้วเป็นขวานไว้สำหรับไม่รู้ตัดไม้หรือว่าไว้สู้นะครับ แต่ผมว่าเอาไว้สู้มากกว่าว่ะ แล้วตรงนี้มีทางให้ขึ้นด้วยว่ะ คนเราอ่ะเนาะมันซนอ่ะมันก็ต้องขึ้นมาดูหน่อย ทางเดิมโอเควิ่งตามทางไปครับ ตอนนี้เราจะได้ไฟมาอีกหนึ่งอัน แล้วทำไม เขาบอกว่าไฟเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไงอ่ะแข็งแกร่งใน shroud พวกนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีไฟเราอาจจะแบบไหนลองไม่ถือดิ ไม่รู้ครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ยังไม่ได้อ่านในเรื่องไง กด Tab เพื่อเพื่อล็อก your foe กด Control เพื่อ dodge อ๋อ กด Tab เพื่อล็อกเป้าครับ กด Control เพื่อหลบ โอเค ได้อยู่นะ งั้นเราต้องควักขวานขึ้นมาแล้วป่ะ เพื่อทำการสู้ไงครับ มาแล้วมึง เออเออโอ้โหสองทีร่วง กด Tab เพื่อล็อกเป้าว่ะ เปลี่ยนเป้าหมอยครับ เฮ้ย หมายเออเฮ้ยจึ๊บชึบอือบอกเลยว่า easily แล้วเราสามารถกดเก็บได้ด้วยนะ เก็บศพได้ด้วยครับ กด E และ F take all ว่ะ loot ไง loot ฆ่าแล้วก็ loot ครับ เป็นเกมที่ดูดชีวิตวิญญาณมากเลยแหละ จะบอกให้ อ๋อผมเห็นแล้วมันมีเลขอยู่ข้างบนเห็นปะคือถ้าเราแบบไม่ออกจากที่ shroud นี่คือเราจะตายเหรอหรืออะไร ไม่ทราบนะครับ แต่เราสามารถอยู่ได้ประมาณ สาม นาทีกว่า อ๋อเราออกมาเวลาก็เพิ่ม อาจจะเป็นเหมือนถ้าเปรียบให้ฟังง่ายๆ น่าจะเป็นเหมือนแก๊สพิษประมาณนี้ If you fall you will rise again at your last lantern ถ้าเราตายเราจะมาเกิดที่ beacon ล่าสุดที่เราจุดไว้นะครับ น่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้กลมๆแบบนี้นะครับ รู้เรื่องครับพี่ อีกแค่หนึ่งร้อยกว่าเมตรเออแล้วมีเบอร์ลงเบอร์รี่ด้วยครับ เราสามารถกด E เพื่อเก็บเบอร์รี่ได้ Purple berries มีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลยครับ อันนี้มีเห็ดด้วย Red mushroom แล้วมันหมอกเยอะจังเลยเนาะ มันคืออะไร คือเราสามารถเคลียร์ได้แหละผมว่าแบบเหมือนตีรังมันทิ้งเพื่อทำการลบพวกหมอกออกใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดคนที่จะสร้างบ้านแล้วกดตัว J ขึ้นมาเพื่อดู quest เหรอ อ่า กูอ้าอะไร วิธีการสร้างบ้านผมว่าเราจะต้องสร้าง Flame Altar นะครับ หรือว่าเป็นแท่นไฟนั่นเอง เรากด pin ได้นะ เพื่อทำการเหมือน mark ไว้ว่าเราต้องหาอะไรบ้าง ตอนนี้เราต้องหาหินห้าก้อนครับ นี่ไง โอ้ยก้อนเบลเลอร์โอ้จะเก็บเราได้สามอันว่ะ นี่ไงได้แล้วครับ แต่ผมจะเก็บเรื่อยๆกันแล้วกันนะ เผื่อฟาร์มไว้ไงฟาร์มเราจะได้แบบ เฮ้ยหมา เฮ้ยแพะนี่หว่า แกะตัวอะไรนี่ แล้วเราต้องตัดไม้ป่ะ อ่าโอ้โหอีกแล้วครับ หน้าที่นี้มันคุ้นๆนะพิมพ์เนาะ ถ้าพิมพ์มาเล่นกับเรานี่ผมมอบหน้าที่ตัดไม้ให้มันเลยว่ะ ต้นหนึ่งนี่ใช้เวลานานอยู่นะผมว่า โอเคได้อยู่ ได้ไม้มาประมาณ ยี่สิบสี่ ท่อนนะครับสำหรับต้นไม้หนึ่งต้น แล้วเรากด V เพื่อ craft ได้นี่ไงกด Space Bar ครับมาละ ต่อไปเราต้องวางน่าจะเป็นนี่ไงโอ้โหนี่คือเขตบ้านเราครับ คล้ายๆกับ Palworld เลยนะที่มีแบบเหมือนจุดของบ้านเราอยู่ ผมต้องเลือกพื้นที่ที่มันโอเคโอเคสำหรับเรียบๆ น่าจะเป็นตรงนี้นะผมว่าแล้วเราก็กดยังไง คลิกซ้ายโอเค แล้วก็คุยกับเปลวไฟครับ นายไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มีผู้รอดชีวิตอื่นอีกมาก แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่โบราณอยู่รอบๆกาย ไปประจนภัยและหาความรู้กับมันซะ โอเคครับ ขอบคุณครับ มี extinguish ด้วยก็คือทำการดับไฟ อ๋อ เราสามารถอัปเกรดแบบว่าพื้นที่บ้านเราได้นะ ถือว่าดูดีอยู่นะครับ สามารถแบบว่าอัพ base ฐานเราให้มันใหญ่กว่าขึ้น ใหญ่ใหญ่กว่าขึ้น ใหญ่ขึ้นเดิม เออ ใหญ่ขึ้นเดิม ใหญ่กว่าเดิม เออ ใหญ่ขึ้นเดิม what the fuck เขาบอกให้เรา travel through the shroud ไหน let me see brother ให้ทำการประจนภัยไปที่ shroud ผมจะขอเรียก shroud ว่าหมอกแล้วกันนะครับ ให้เขาไปที่หมอกหนาอย่างนั้นเหรอ ดีนะที่เป็นหมอกหนาน่ะ ถ้าเป็นหมอกหงอยแล้วก็ โอ้ยข่าวจั๊วมันอยู่ไกลไหมโอ้โหเจโดโคตรไกลเลยครับ Find the sleeping survivor มีผู้รอดชีวิตแอบหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ นอนกลางวันเหรอครับ แต่เราจะไปตรงนั้นได้ยังไงเอ่ย อันนี้ยังไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าเราต้องไปลองดูแหละ น่าจะมีทางให้เราไปนะผมว่า ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะฮะ แต่ทางที่จะไปได้เนี่ยไม่ใช่ทางนี้แน่นอน เฮ้ยผมจำได้อยู่ว่าตอน demo มันมีแบบเขาเรียกว่าเอานี่ไงทางลง แต่ขอแวะบ้านก่อนวะ นี่เหรอบ้าน เฮ้ยเรากด sleep ได้ด้วยนะ เราตีได้ปะ loot ไงกู loot ไงขอขโมยของหน่อยครับอุ้ยมีข้าวให้เก็บด้วยขอบคุณครับแต่การเก็บของเราต้องมานั่งกด E รัวๆนะอุ้ยนี่อะไรอ่ะ เป็น journal ครับ เป็นบันทึกของกัปตัน ไม่อ่านจ้าขี้เกียจอ่านครับ เรามาประจนภัยดีกว่า เฮ้ยเราได้มี wooden arrow ครับ เป็นลูกธนูไม้โอเคก็มีของให้ loot เต็มเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปที่ภารกิจก่อนดีกว่า เรียกได้ว่าแทบจะฟันของทุกอย่างได้หมดเลยนะผมว่า มันมี journal อีกแล้วอะแดงๆคือเหมือนของ quest ของเนื้อเรื่องไหมผมว่า เฮ้ยมีของให้เก็บ ทอดอีกแล้วเหรอ กูไปจุดไฟไหนเยอะแยะเนี่ย อุ้ยแล้วมี bandage ด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ health potion อุ้ยนี่มี potion สำหรับ เขาเรียกว่าเติมเลือดได้นะ อ๋อผมลืมบอกเกมนี้เป็นผู้สร้างเดียวกับ Portal Knight นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Portal Knight Portal Knight ก็เป็นผู้สร้างเดียวกับเกม Terraria นะครับเขาก็จะมีแนวแบบว่าสู้บอสล่าบอส เก็บเวล อัพตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นแนวเกมที่ผมนั้นชื่นชอบนะฮะ ทางที่เราต้องไปต้องไปทางนี้เรื่อยๆสินะ แต่ทำไมที่นี่มันดูน่ากลัวจังเลย โอ้จีสัตว์นั้นใครนะ มึงมีหอกด้วยยัดเข้เอาเอาปะละเอาปะละอืม อืมเออรอหมดไม่สนพ่อใคร แล้วก็ loot ไง ได้แหวนมาด้วยครับ ของรักของข้าไง แต่เราต้องรีบออกก่อนแหละผมว่า เราน่าจะยังเคลียร์ตอนต้นต้นเกมไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะครับ ไปไหนอะ ซ้ายหรือขวา น่าจะขวามากกว่านะ รีบขึ้นไปเร็ว เฮ้ยนี่อะไรอะ research ได้ครับ อ๋อไม่ใช่ research คือ search หาของ โอเค เรียนรู้วิธีการ craft ของต่างๆครับ ไป แต่ผมว่าเราน่าจะมีแบบว่าเรียนรู้ skill ป่ะ เพราะว่า stamina เราน้อยมากเลยตรงเนี้ย ยังต้องเรียนรู้ต่อไปครับปีนได้ด้วยเหรอเยโดโอ้แต่ใช้ stamina เอาหมด เราสามารถจัดเปลี่ยนเอ่อ hotkey shortcut ได้นะครับโดยการกด Tab โอเค ผมจะขออนุญาตเขาเรียกว่าเอาของที่ไม่ได้ใช้ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะ ไว้ช่องสองครับ มันสามารถกด alternate เพื่อเปลี่ยนหน้าช่อง shortcut ได้ ปีนขึ้นไปหนุ่ม อึ๊บเออ เฮ้ยเฮ้ยหิน จึ๊บเอออุ้ย charcoal นี่หว่าอีกสองร้อยกว่าเมตรครับอีกไม่ไกลผู้รอดชีวิตที่แอบหลับอย่างนั้นเหรอที่หลับอยู่ที่นอนอยู่เอ๊ะเขาเป็นใครกันนะแล้วเขามานอนอยู่ตอนนี้ทำไมอ่ะมึงชิลไปไหนอ่ะเพื่อนมีฐานเหรอ ไม่แล้วคือเรายังไม่มีอาวุธที่จะต่อสู้กับมันเลยไง มีฐานแบบนี้มันต้องมีโจรดิ ไม่ก็แบบ พวกโหดร้ายเราสามารถกด C เพื่อ crouch ได้อ๋อโอเค อ๋อเรา stealth ได้นะครับแอบในพุ่มไม้ไง Bush can conceal you Bush นี่แปลว่าพุ่มไม้นะครับแล้วตรงนั้นมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับกำลังตะตุ่งนวยอยู่เรา stealth ได้ไหม Can we แบบทีเดียวตายอย่างเงี้ย ไม่ได้นะฮะเราไม่สามารถ stealth ได้แต่ว่าเราสามารถย่องได้ แล้วมันก็ไม่เห็น เห็นแล้วเออเออโอ้ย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 โอ้โหเลือดเกือบหมดเย็ดหมดชิบหายแล้วครับมันเป็น pattern มันเป็น pattern หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บหนึ่งโอ้ยหลบเออเออเออ ผมว่าก่อนจะไปเก็บศพเราผมว่าเราควรที่จะแบบ craft ของก่อนไหมอะเราต้องมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ไว้สู้นะครับเราต้องขาด string สามอัน wood อีกแปดตัดไม้แป๊บเราต้องทำโต๊ะ craft เพื่อ craft เป็นพวกธนูไหมเฮ้ยนี่ไงมี shield อ่ะแล้ว bow เราต้อง craft string หนึ่งหาเป็นพวกของ string ก่อน fiber plant plant fiber เก็บไงอ่านี่ไงได้ plant fiber มาอยู่ต้องมีอาวุธนะครับเป็นโล่ระยะประชิดไงแล้วก็เป็นสายแบบระยะไกลธนงธนูธนูทวยของคนคอยไง What the fuck โอ้หมากัดเฉย เอาดิไอหมาไอหมาโง่อุ้ยแล้ว stamina เราอย่างน้อยเลยว่ะยัดแค่ ทุกอย่างอันตรายหมดเลยครับแม้กระทั่งหมาป่าให้โปรดแล้วหมาเอ้ยกัดใคร กัดให้มันโดนหน่อย แล้วเรารูทไงอู้ได้กระดูกกับเนื้อกินเลยได้ปะ อู้เราสามารถกินหมดเออเออติดพิษเออชิบหายละชึมชึมแล้วก็ craft bow แล้วก็ craft shield wooden arrow อ่า มี wand ด้วยเหรอมี wand ด้วยครับเป็นไม้คทาโอ้มีสายเวทได้เรียนด้วยนะสายแท้งสายเวทสายไกลอย่างนี้เหรออุ้ยเกมมันได้อยู่นะครับเนี่ยตอนนี้เรามีลูกธนูอยู่สิบเก้าลูกก็น่าจะได้อยู่แหละ ไป ไปเอาของเราคืนกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหมอกหงอยเอ้ยหมอกดำทะมึนตื้อนะฮะเราไม่อาจทราบได้ว่าข้างในนี้จะมีตัวอะไรรอเราอยู่ It's dangerous มันมีวิธีสามารถทำให้ stamina เรารีเร็วกว่านี้ได้ไหมโอ้ผมอยากรู้จริงๆเลยถ้าเราเคลียร์หมอกตรงนี้หมดเนี่ยจะ มองได้สวยขนาดไหนผมว่าวิสัยทัศน์น่าจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆเกมมันต้อง grinding ตัวเองว่ะคือต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมยังไม่ค่อยชินปุ่มนะไปเล่นเกมอื่นมากดเก็บของมันกดตัว F อะ อันนี้กดเก็บของมันกดตัวตัวยี่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเป้าก่อน ล็อกเป้าไงอุ้ยโอ้โหหน้าไม้สามดอก อืมโอ้ยโดนดอกหนึ่ง ลบ ลบ ยิง ลบ ยิง โอ้ยโจหัว เออได้อยู่ level up ครับมี level up ด้วย เก็บของได้ไหม ได้เศษเหล็กกับหนังมาครับนึกว่าจะได้หน้าไม้มาอุ้ยมืดแล้วอะตอนกลางคืนมีซอมบี้ปะเนี่ยเหมือน Terraria ปะเหมือน Portal Knight ปะคือถ้าเป็นเกมแนวตระกูลนี้เนี่ยตกกลางคืนจะมีมอน What the fuck is that bro มันเห็นเราไหมอะ ตอนกลางคืนคือคนละเรื่องเลยว่ะ มืดก็จริงนะครับแต่ว่ามี monster ด้วย เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรรังผึ้งเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวโดนต่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สนเราจะมาตามหาอะไรไง ขอทำการ เขาเรียกว่า เออโดนดิงงดิ เฮ้ยมึงตะโกนทำไมอะไอ้หนุ่ม เฮ้ยหลบ โอ้ลูกธนูจะหมดแล้วว่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยครับแต่ว่าผมใช้วิธีการยิงอยู่ เออเอาดิ เอาลูกธนูหมดแล้วฉิบหายแล้วกดรูทแบบเฮ้ย อุ้ยหลบได้เอาหลบได้ก็เสร็จโจรดิครับ เอาเออโอ้โหถือว่าจุกจุกทุกคนมองเห็นเปล่าไม่รู้แต่ผมมองไม่เห็นนะฮะแต่ได้อาวุธมันมาใช้เออกูกินอะไรแบบวะนะได้อาวุธมาใช้นะครับเป็นเคียวเฮ้ยแล้วไอ้ เอ็น พี ซี คนนั้นอยู่ไหนแต่ไม่รู้ครับ ขอเก็บของก่อน อะไรอะ retrieve ว้าว ของเยอะจังเก็บ เสียงเสียงอะไรเสียงอะไร What the fuck เสียงในความมืด ตรงนี้มีจุดเกิดเหรอไหมเราสามารถไหม Repair equipment เฮ้ยช่างช่างตีเหล็กครับเราสามารถ repair e repair ซ่อมอาวุธตรงนี้ได้ว้าวเยี่ยมเจอของใหม่ๆมืดจังวะ ถือไฟแป๊บ เออ Ancient Vault Blacksmith นั่นตัวอะไรวะนะ ผมว่าอันนั้นน่าจะไม่ใช่เพื่อนนะ แต่เราไม่มีอันนี้แล้วไง หรือเป็นเพื่อนวะ ดิเออมันถืออาวุธไม่น่าใช่เพื่อนอะโบะเข้าให้ไงเปิดก่อนได้เปรียบไอ้หนุ่ม เปิดก่อนได้เปรียบ หลบเออหลบปุ๊บขอใช้เคียวสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อันตุลุยอันตุลุย อันตุลุยมาก เออ เน้นระยะไกลบ่เน้นระยะประชิดหรือมีโต๊ะอะไรด้วยครับอ่าน อ่านให้หมดแต่ไม่แปลก่อนที่จะปลุกเพื่อนกูขอเอ้ย open ได้ ตะปูลับว่าอ้าวต้องใช้ lockpick ปลุกเพื่อนก็ได้วะนี่ไอ้หนุ่ม Awaken Survivor Oswald Anders Summon the Survivor ครับเราปลุกใครขึ้นมา Where are you คือเขาไปอยู่ที่บ้านเราเหรอเราวาร์ปบ้านได้ปะเอ้ย fast travel ได้ครับไม่ต้องเดินกลับบ้านโอ้ตีของพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ เพื่อเก็บของต่างๆได้ Metal Scrap ถือว่าตีของได้หลายอย่างอยู่นะเกมนี้ ของตกแต่งต่างๆเราสามารถตีได้หมดเลยตอนนี้ภารกิจเราให้กลับไป Summon the Survivor นะครับผมว่าน่าจะต้องกลับไปที่บ้านระวังงั้นเรา fast travel กลับบ้านเลยแล้วกันนะแต่น่าจะไป Summon ที่บ้านเราแหละผมว่าที่ altar ของเรา ไอ้ นี่คือการกลับบ้านของผมเหรอ ผมก็นึกว่าแม่งคือของปกติ กูตีระเบิดทำไมเนี่ยอ่ะเราก็คุยกับเปลวไฟไง This survival will be a worthy addition to our cause ผู้รอดชีวิตคนนี้มันคุ้มค่าที่เราจะเรียกเขาออกมาใช้งาน เราต้องกด craft ที่นี่เหรอ ต้องใช้เขาเรียกว่า summoner twig ก็คือกิ่งไม้ นี่ไง summoner summoning staff กิ่งไม้หนึ่งอัน เป็นไว้สำหรับเรียกผู้ชีวิตรอดชีวิตทุยผู้รอดชีวิตออกมานะครับ ที่เราไปช่วยเหลือมาเมื่อกี้ตูม ได้มาแล้ว แล้วยังไงต่อจ๊ะที่รักกด tab ready to summoning นี่ไง เราก็กด อ๋อ เป็น blacksmith น่าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลเรื่องตีเหล็กช่างเหล็กครับ ผมว่าน่าจะใช่ แล้วก็ไปคุยกับเปลวไฟอีกรอบนึง ฮ่าดีมากเลย แกเรียกคนงานออกมาได้แล้วหนึ่งคน ทีนี้ก็อย่าลืมตามหาผู้รอดชีวิตที่เหลือด้วยล่ะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวแกเอง โอเค ขอบคุณมากครับ เอาไว้ช่วยงานน่าจะแบบตีเหล็กอะไว้ครับของผมว่าน่าจะมี เอ็น พี ซี อีกหลายตัวเลยที่เราต้องไปสำรวจดูเพราะว่าดู map สิครับ โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห map ใหญ่มาก ใหญ่แบบตะโกนอะคือผมเพิ่งเปิดแค่นี้ แล้วมันแบบ โอ้ และนี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น first impression แรก แค่แบบยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเกมเลยด้วยซ้ำผมว่าแต่เกมนี้ก็น่าจะอีกยาวเลยแหละเป็นคอนเทนต์อีกยาวเลยนะครับ เท่าที่ผมมาเล่นให้ดูในเป็นการคลิปเขาเรียกว่า EP ศูนย์แล้วกันนะ นี่ EP ศูนย์ทำยังก็จะมีหลาย อี พี แต่ถ้าใครอยากดูหลาย อี พี สามารถบอกได้เลยนะครับ คอมเมนต์บอกไปที่ด้านล่างเลยว่าอยากดูกันหรือเปล่า หรือถ้าคลิปนี้ถึง สิบ ไลค์เมื่อไหร่ โอ้ สิบ ไลค์เมื่อไหร่ คลิปที่แล้วกูก็พูดอย่างเงี้ยไอ้ Sunkenland อะถ้าคลิปนี้ถึง สิบ ไลค์นะครับ part ต่อไปมาแน่นอนไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็ผมจะไปประจนภัยสร้างบ้านแบบว่ามันมีตีบอสด้วยไง ผมอยากตีบอสเหมือนกัน ใครอยากดูเป็นคลิปบอกได้นะครับ หรือใครอยากดูเป็นไลฟ์สามารถบอกได้เหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการป้ายยานะฮะว่าเกมเอาชีวิตรอดใหม่เกมนี้สนุกขนาดไหน น่าเล่นขนาดไหน คอนเทนต์อีกมากมายรอให้พวกคุณได้ไปเผชิญชบพบเจอ โอ้ยพูดเยอะไปดีกว่าครับ บ๊ายบาย